ถ้าใครที่เคยดูในช็อปนะคะ ก็จะเห็นว่ามันมีรูปแบบนี้ด้วยนะคะ เรียกว่าทรงกลมหรือว่ากัวซา ก้อนกลมนะคะ กัวซาทรงกลมนั่นเอง วิธีการใช้อันเนี้ยเขาก็จะเหมือนกับปากกากดจุดเนาะ แต่ด้วยลักษณะเขาจะมนกว้างมากกว่านะคะ ดังนั้นเนี่ยเขาจึงใช้บริเวณที่ไล่น้ำเหลืองบริเวณใต้ตาได้ดีนะคะ ลักษณะการไล่ก็จะไล่ลากขึ้นมาในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็บนหัวตาก็จะไล่ได้ดี หรือเราจะใช้กลิ้งบริเวณส่วนต่างๆของใบหน้าก็ได้เช่นกัน ดังนั้นตัวเนี้ยบีจึงบอกได้ว่าเขาจะเหมาะกับการที่เราจะแบบไปกด กด กดบริเวณหน้าแก้มกดเอาไว้นะคะ แล้วก็คลึงๆได้หรือว่าไล่บริเวณรอบดวงตาค่ะ เดี๋ยวไว้บีจะมาแนะนำวิธีการทำนะคะ ให้ทุกคนดูว่ามันจะทำยังไงเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมค่ะ อันนี้นะคะ กัวซาทรงกลมค่ะ